วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Big Cleaning Day Kick Off โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ณบริเวณพื้นที่โบราณสถานคูเมืองและกำแพงเมืองร้อยเอ็ดช่วงถนนสันติสุขถึงถนนผดุงพาณิชย์หลังโรงแรมร้อยเอ็ดซิตี้เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีเปิดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียซึ่งจะจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีณสนามวอลเลย์บอลชายหาดโรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้าโรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สอง พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมต้อนรับและกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการประกันสังคมทั่วไทยสู่แรงงานภาคอิสระรุ่นที่สองส่วนภูมิภาคณห้องประดับฟ้าโรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้นร้อยเอ็ดต่อมาเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังการนำเสนอแนวคิดการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคเมืองร้อยเอ็ดการดำเนินโครงการขยายผลและต่อยอดการขับเคลื่อนพื้นที่สุขภาวะเพื่อเสริมสร้างกิจกรรมทางกายภาพของประเทศไทยห้องปฏิบัติการเมืองเดินได้เมืองเดินดีระยะที่สองผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่สามพฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนสองรายได้แก่ชุมชนสิริมงคลและชุมชนวัดป่าเรไรซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สูงวัยในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดถือเป็นการดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิดอีกทางหนึ่งด้วยการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้นจากทีมพยาบาลกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดพร้อมมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมทันตสุขภาพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดโครงการในครั้งนี้ณห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ ห้า พฤษภาคมเวลา สิบแปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพิธีปิดและพิธีมอบรางวัลการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤษภาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธี และได้รับเกียรติจากผู้แทนสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาด โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า โรงเรียนกีฬาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โครงการสักการะเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธี ณ ศาลเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ ข้างวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด วันที่ แปด พฤษภาคม เวลา เจ็ดนาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูป และพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ โครงการสักการะเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระสุขุมวาทเวที รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เจ้าอาวาสวัดบุรพาภิรามพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ณ ศาลเจ้าพ่อมเหศักดานุภาพ ข้างวัดบุรพาภิราม อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด ในเวลาเดียวกัน นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพบปะผู้สูงอายุตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ประจำเดือนพฤษภาคม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสสินชั้นหนึ่ง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบนาฬิกา ดร.นุชากร มาชมาดล รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมเตรียมความพร้อม จัดงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นแห่งชาติครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผ่านระบบ WebEx Meeting ณ ห้องประชุมมีโชคชัย สำนักการศึกษา สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิดทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ให้การต้อนรับผู้แทนจากประเทศญี่ปุ่น โดยมีวัตถุประสงค์ขอเข้าเยี่ยมชม การดำเนินงานด้านผู้สูงอายุและเดย์แคร์ สูงวัย สุขกายสบายใจของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ณ ห้องประชุมสสินชั้นสอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ เก้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด ร่วมพิธีเปิดโครงการอบรมสัมมนาทางวิชาการและศึกษาดูงานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมทั้งเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการพัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานของคณะกรรมการสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตาก โดยมีนายสรรพสิริอรชัยพันลาประธานสันนิบาตเทศบาลเป็นประธานเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมโรงแรมเดอะไฮเพรสจังหวัดร้อยเอ็ด ต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์รัตนภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมต้อนรับและออกตรวจความก้าวหน้าถนนวงแหวนในทิศใต้โครงการก่อสร้างถนนสายงอสองผังเมืองรวมเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่งร่วมตรวจความก้าวหน้าโครงการในครั้งนี้ณสำนักงานควบคุมการก่อสร้างชั่วคราวบ้านสนามม้าอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบแปดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมงานตุ้มโฮมฮักแพงกินข้าวแลงนำกันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานเลี้ยงสังสรรค์แทนคำขอบคุณครอบครัวเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยได้รับเกียรติจากนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่งร่วมงานในครั้งนี้ณศูนย์ประชุมสาเกตฮอลล์จังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ สิบ พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นวิทยากรบรรยายโครงการอบรมสัมมนาทางวิชาการและศึกษาดูงานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตากประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในหัวข้อเรื่องทิศทางการพัฒนาเมืองร้อยเอ็ดโดยมีนายสรรพสิริอรชัยพันลาประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดตากณห้องประชุมสสินชั้นสองศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ได้เข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีและการบริหารจัดการขยะมูลฝอยณห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสามสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีให้แก่โรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดโดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีและร่วมประชุมเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำเดือนพฤษภาคมครั้งที่ห้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมบันทึกภาพพร้อมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆรายงานผลดำเนินงานในรอบเดือนที่ผ่านมาและรับฟังนโยบายในการทำงานจากผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดณห้องประชุมศศินชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา เก้านาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดโครงการฝึกอบรมคุณธรรมจริยธรรมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานเทศบาลและลูกจ้างประจำของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมทั้งบรรยายณห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสามสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโส อายุร้อยเอ็ดปี โอกาสนี้ยังมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด และสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ วันที่ สิบหก พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมการประชุม แผนการดำเนินงาน การบริหารจัดการงบประมาณพื้นที่สระแก้ว เขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด โดยมีนายสุมิตรศรีทา ผู้อำนวยการส่วนสำรวจออกแบบทรัพยากรน้ำที่ สี่ จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเข้าร่วมการประชุมหารือ แนวทางและแผนดำเนินการก่อสร้างเกี่ยวกับการดำเนินโครงการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนเมือง บริเวณสวนสาธารณะบึงพระลานชัยจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายประสิทธิ์นาเมืองรักผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้แทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสอง สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดรุ่นที่สาม สูงวัยสูงค่าภูมิปัญญาท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสะสิมชั้นสอง ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้วันต้นไม้ประจำปีของชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ คลองคูเมืองทิศเหนือหลังโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมให้การต้อนรับนายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะเนื่องในการลงพื้นที่ตรวจราชการขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการเมืองต้นแบบการจัดสวัสดิการการทุกช่วงวัยระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ จังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายอนุรักษ์จุรีมาศสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตหนึ่งนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนายพีรพงษ์จุรีมาศสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับณศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมให้การต้อนรับนายอนุกูล ปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวเปราะบางที่ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตสองตายายไร้ที่พึ่งชุมชนพระรามหลวงและเข้ารับฟังการบรรยายพร้อมทั้งขึ้นเยี่ยมชมหอโหวตร้อยเอ็ดณหอโหวตร้อยเอ็ดทาวเวอร์วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เวลา สิบนาฬิกา นายเรืองรัตน์ รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมหารือแนวทางการปรับตั้งสัญญาณไฟจราจรและการตีเส้นเครื่องหมายจราจรณห้องประชุมมีโชคชัยสำนักการศึกษาสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในเวลาเดียวกันนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมตามโครงการก่อสร้างสีขาวได้แก่โครงการก่อสร้างถนนคสลถนนกองพลศรีสุวรรณโครงการปรับปรุงระบบจราจรบริเวณห้าแยกถนนรณชัยชาญยุทธโครงการปรับปรุงระบบระบายน้ำถนนรณชัยชาญยุทธซอยแปดให้เป็นไปตามความเรียบร้อยณห้องประชุมปัทมานนท์สมาร์ทรูมชั้นสองสำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดจัดประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดร่วมพบปะประชาชนโครงการสาธารณสุขสัมพันธ์ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ชุมชนมั่นคงพัฒนาเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับคณะนักวิจัยและผู้ประเมินภาคสนามโครงการประเมินรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยดร.โกวิทพวงงามและคณะลงพื้นที่เพื่อตรวจประเมินเชิงลึกการประเมินองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสุนทรเทพชั้นสาม สำนักงานเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดให้การต้อนรับคณะผู้บริหารของกรมบัญชีกลางนำโดยนางแพทริเซียมงคลวนิชอธิบดีกรมบัญชีกลางในการลงพื้นที่ตรวจติดตามผลการดำเนินงานของสำนักงานคลังจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมหอโหวตร้อยเอ็ดชั้นหนึ่ง ร้อยเอ็ดทาวเวอร์วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องออกเยี่ยมผู้สูงวัยโครงการสวัสดีประชากรอาวุโสประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หก รายเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สูงวัยมีการดูแลตรวจสุขภาพเบื้องต้นและมอบกระเช้าของขวัญพร้อมคำอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดต่อมาเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ด รวัฒนพงษ์ชิดทรงสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกภายใต้หัวข้อร่วมป้องกันเด็กและเยาวชนจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมทั้งมอบใบประกาศนียบัตรให้โรงเรียนและผู้เข้าร่วมกิจกรรมณห้องประชุมศศิมชั้นหนึ่งศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยผู้บริหารเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมติดตามการดำเนินการขออนุญาตใช้สถานที่ก่อสร้างพุทธมณฑลจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมสำนักงานพระพุทธศาสนาร้อยเอ็ดชั้นสองศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกานายเรืองรัตน์รัตนโภคาสถิตรองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด